ได้อัดคลิปเหรอ
อ่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อครูบอกไปแล้วอ่ะแพรลองมาบอกซิว่าตำแหน่งที่จะเลือกคือตำแหน่งอะไร
หน้าที่เคาน์เตอร์กับ bell ค่ะ
Porter หรือ bell ใช่ไหมฮะอ่ะไหนลองสรุปซิว่าทำหน้าที่อะไรบ้าง
เคาน์เตอร์กับ bell นะคะ จะทำหน้าที่ดูแลสัมภาระให้กับแขก
ใช่
ต้องเอาสัมภาระขึ้นไปบนห้อง แล้วก็เปิดไฟอะไรให้เรียบร้อย และถ้าแขกจะเช็คอินเช็คเอาท์ออก เราก็ต้องเอาสัมภาระมาให้แขกค่ะ
ที่ไหนข้างล่างใช่ไหมก็คือนำขึ้นไปขึ้นไปเอาสำรับสัมภาระแขกจากข้างบนห้องลงมาข้างล่าง
ใช่ข้างล่าง ใช่ตรงหน้า reception ก็ได้
อ่ะโอเคเรียบร้อยอ่ะคนต่อไป
ค่ะ
สวัสดีวะเนี่ย
อ่ะพลอยต่อเลยอ่ะตอนนี้พลอยจะมาพูดเรื่องอะไร
ทัวร์เซอร์วิส ทัวร์เซอร์วิส
tour service หรือ tour
ออเปอเรเตอร์
cooperator หรือ tour coordinator ใช่ไหมอ่ะหน้าที่ของเขาคืออะไร
เช็คอินเช็คเอาท์แผนกรุ๊ปทัวร์ดูแลความเรียบร้อยต่างๆ ประสานงานจัดโปรแกรมทัวร์ติดต่อรถ
อ่ะโอเคเรียบร้อยอ่ะโอเค thank you อ่ะคนต่อไป
ลุกไม่ได้ขาติด
อ่ะเดี๋ยวบอลออกมา
มอแคชเชียร์
อ่ะบอล เอาตำแหน่งอะไร
อ่าเป็นตำแหน่ง Guest Relation ครับ หรือจี
Guest Relation
อาร์ โอ Officer หรือว่า
Officer หรือ
จีอาร์ โอ
จี อาร์ โอ ก็คือ
มีหน้าที่ในการดูแลแขกที่เช็คอินเช็คเอาท์นะครับ แล้วก็รับฟังเรื่องทุกๆอย่างของที่แขกเขามาพูดกับเรา แต่ตำแหน่งนี้จะดีกว่าอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ Guest Service Officer นั่นก็คือ แขกเนี้ยจะเป็นแขกที่เป็น วี ไอ พี หรือ Very Important Person ครับผม
คือเขาไม่เรียกว่าดีกว่าหรอกก็คือเหมือนกันเพียงแต่ว่า พิเศษกว่าก็คือ
ยกระดับกว่า
ดูแลแขกเฉพาะแขก วี ไอ พี ถูกไหมอ่าโอเคอ่ะเรียบร้อย อ่ะผม
เจ็ด
อ่ามาผมเอาตำแหน่งอะไร
แคชเชียร์ค่ะ
อ่าแคชเชียร์แคชเชียร์มีหน้าที่อะไร
ดูแลบิลออกบิลต่างๆคิดค่าบริการต่างๆที่ลูกค้า
คิดเงินต่างๆถูกไหมออกบิลออกใบเสร็จต่างๆถูกไหมอ่าโอเคเรียบร้อยอ่ะคนต่อไป
โคตรง่ายเลยของผมอ่ะ
เอฟ อ่าแคชเชียร์อ่ะ
แค่เชียร์อีกแล้วอ่ะ
ไม่แคชเชียร์แต่ต้องเอาคำต้องพูดไม่เหมือนปุ่มนะ เอาวนกลับ เอาเร็วๆฟิล์ม บีมมา
Concierge ค่ะ
อ่า concierge concierge ทำหน้าที่อะไร
ใช้หน้าที่ รับจองทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร รถทัวร์ รถแล้วก็ทัวร์นะคะไม่ใช่รถทัวร์
อ่ารถดูอ่ะ
แล้วก็
ให้ข้อมูล
ตั๋วละครภาพยนตร์ให้ข้อมูล information ให้กับแขกที่ต้องการทราบ แล้วก็ประสานงานกับฝ่ายต่างๆ
แขกนี่เป็นแขกที่ยังไงแขกอยู่ที่โรงแรมหรือว่าแขกอยู่ที่บ้าน
แขกที่แขกที่โรงแรมแล้ว
แขกที่โรงแรมใช่ไหมเออมันจะต่างกับโอเปอเรเตอร์ถูกไหมอ่ะโอเคเรียบร้อยอ่ะขออีกแล้วแป้ง
อันไหน
ไหน
นี่อันนี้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 
Telephone operator ไง หรือว่า operator ไง
Communication
อ่ะทีมมา อ้าว เร็วๆ
Operator
อ่ะ operator operator ทำหน้าที่
ให้ข้อมูล information ทางโทรศัพท์
ให้ข้อมูล information
ก็ Wake up call morning call
Wake up call morning call ก็คือการโทรโทรปลุกลูกค้าตอนเช้าถูกไหมหรือว่าเวลาใดก็ตามที่ลูกค้าสั่งปลุกนะครับ โอเคไหมโอเคเรียบร้อยอ้าวใครอีก
คนขับรถ คนขับรถ
ก็คนขับรถไงก็ได้ไง
ประสาน
driver ไม่คนขับรถก็คือ driver หรือไม่ก็ limousine อ่ะ
Tour service ครับ
tour service ทำหน้าที่อะไร
ดูแลกรุ๊ปทัวร์ประสานงาน แล้วก็จัดโปรแกรมทัวร์ครับ
จัดโปรแกรมทัวร์ประสานงานทุกอย่างถูกไหมสำหรับแขกที่อยู่โรงแรมหรือ
อะไร
คือแขกแขกประเภทไหนก็คือแขก
แขกที่เข้าพักครับ
เออแขกที่อยู่มาพักโรงแรมแล้วถูกไหมโอเค อ่าแป้ง operator อ่ะ operator มีหน้าที่อะไรบ้าง
ให้ข้อมูลข่าวสารทางโทรศัพท์ รับสายส่งสายลูกค้า แล้วก็ประสานงานกับแผนกต่างๆ แล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารลูกค้าในห้องพัก
อ่าโอเคอ่าเอกคนสุดท้ายเร็วๆคนสุดท้ายเอง the last one เร็วๆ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 
พอเตอร์ พอเตอร์
porter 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 ได้หมดเลย อยู่ที่เราพูด อ่าเร็วๆมาเร็ว คนสุดท้าย
เฮ้ยเย่เขาลอกมึงเนี่ย
เร็วๆเร็วๆเร็ว
ตลกอ่ะ
อ่าอ่าหัวหน้าห้อง
อะไรในนี้ก็ได้ใช่ไหม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เอาว่า
สวัสดีฮะ
อ่า
จดไหมเนี่ยคุณเจไม่ดู
ไม่จดไง วันนี้นะครับ วันนี้ เรา วันนี้เราจะทบทวนให้ อ่าถ้าไม่ตั้งใจเรียนนะ
ตั้งใจวะ
คนอะไรอ่ะคุณเจ
เราจะทวนตำแหน่งให้เพราะจะทวนตำแหน่งให้ก็คือตอนนั้นแพรยังไม่มาถูกไหม
ครับ
ทำไมไม่มาวะ
หนึ่ง
มี reservation
ไม่ใช่ เอาอันดับแรกเลยข้างบน
อ๋อ
ข้างบนหัวคือใคร
มี อ่า concierge concierge อ๋อไม่ใช่
G อะไร G อะไร
General Manager
General Manager ใช่ไหม General Manager คือ
ผู้จัดการทั่วไปโอ้เราไม่เห็น
General Manager ถูกไหม อันนี้คือผู้จัดการทั่วไปถูกไหม
จี เอ็ม
ใหญ่สุดนะ
ของใหม่ของใหม่
ใหญ่สุดก็คือเรียกตัวย่อคือ G
จี เอ็ม
M รองลงมาก็คือ
จี แอน เอ้ย จี เอ็มจี
Assistant
เอครับ
Assistant Manager
จี แอนครับ
F
Assistant
ไม่อ่ะ Assistant ก่อน แล้วก็ลงรองลงมาเลย F O อะไร
F O Manager
F O Manager
อะไร เอฟ โอ คืออะไร
F O คือ
ยู เอฟ โอ ไงที่เอเลี่ยน
หัวหน้าฝ่าย
Front อะไร
Front Office
เฟออฟ
เห็นไหมคุณยังไม่รู้จักตัวย่อเลยคุณจำไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรียนดีกว่าไหม
กูลืมไปแค่นั้นแหละ ไม่
ไม่ครับไม่ครับ
เออ Front Office Manager นะครับ ตัวย่อคือ F O ถูกไหม F O คือ Front Office Manager นะครับรองลงมาก็คือแต่ละแผนกถูกไหม
ค่ะ
แผนก Front Office มีอะไรบ้าง
มี concierge
ผมมีเงินสดมาก
เอาเอาที่หลักๆก่อน
อ๋อ Reception
Reception
ใส่หน้าสวยสัตว์โม้ไหน
Reservation Reception
ฮะ
Reception นะ
Reservation
Reservation
ไอบอลยืมห้าสิบอ่ะ
Reservation
แล้วอะไรอีก
รอก่อนเดี๋ยวไม่วันที่ห้าขาดใจ
Concierge
Concierge ถูกไหม
ไอ้แต่แต่บอลนะก็บอกว่าถามผมเมื่อไหร่ว่ามี
อะไร
Cashier
ห้าสิบบาท
อีก
Cashier
กู
Cashier
กูอะต้องการเงินสด
เฮ้ย เดี๋ยวเรียนนะ เดี๋ยวเรียนอ่ะแคชเชียร์แล้วอะไรอีก
อ่า
ไม่เป็นไรครับมีเงินสดครับ
and
Guest Relation
เฮ้ยคือมันจะไม่
Guest Relation ถูกไหม
G R O G R O G R O
ตัวย่อคือ
G R O
ไอ้บอย
G R O
วันนั้นพอได้เอากระเป๋าให้ไอ้แนท
อันนี้คือ
อะ
G S O
G S O หรือว่าเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งว่า
แล้วมันฝากตังค์ให้
Guest
Guest Service Manager เฮ้ย
ฮะ
Guest
Office
Service
Officer
นะ
Officer นะครับ
เก็บทิปเหรอ
แล้วมีอะไรอีก
อ่า Porter Service
Porter ถูกไหม
Porter Service
โต๊ะ
Porter หรือ
เออ
Bellboy
หรือ bell นะครับ
เบลคือกับพนักงานกระเป๋าเหรอ
Bell กัปตันใช่ยกกระเป๋านะ แล้วมีอีกเปล่า
Operator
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 หมดยัง
ยัง
อะไรวะ
มีสองอย่าง
มีอะไรอีก
Business Center
บี ซี Business Center
มึงเดี๋ยวกูพาเดี๋ยวกูเดินลงไป
คนขับรถเหรอ
ไม่ Business อะไร ธุรกิจถูกไหม Center ก็คือ ศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจถูกไหม
นี่
หมดยัง
เหลือ Tour Service
คนขับรถไง
เหลือ
Tour Service
Tour Service
เออ เอาให้กูไหนมึงเอาให้กูสามสี่สองแล้วหลังตอนขึ้นมาเรียน
แปลว่า รถทัวร์
บริการจัดทัวร์ถูกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกอันหนึ่งไหม
เอาแล้วรถบริการล่ะ
ลิมูซีน
ลีมูซีน
อ๋อเออเออเดี๋ยวกูลงไปมึงเอา
คืออะไรคะ
รถ
อ้าวทำไมไม่เรียกว่า ไม่ยอด driver
Driver
driver ล่ะ
หรือ driver ก็ได้ไง
Driver ก็ได้
driver หมายถึงว่าบริการคนขับถูกไหมถ้าลีมูซีนก็คือรถเช่านะครับ
รถ
เพราะฉะนั้นเรามาดูความสำคัญของแต่ละแผนกนะ Manager แพร จี เอ็ม เนี่ย General Manager ก็คือผู้จัดการที่ใหญ่สุดดูแลทั้งหมดเลยถูกไหมดูแลทั้งโรงแรมเลยนะครับ
ตบเยี่ย แตง
Front Office Manager คือดูแล
ตบเยี่ยแตง
เฉพาะแผนกของบริการส่วนหน้า
เตะแม่งปาก
นะครับ แล้วก็คือ G Guest Service Officer หรือ Reception ก็คืออะไร ตัวย่อคือ จี เอส โอ จี เอส โอ ก็คือสำหรับแขก walk in เข้ามา check in check out นะครับ ก็คือเวลาคุณจะเปิดห้องพักใช่ไหม
ถามเยี่ยเอฟเยี่ยปาก
คุณต้องไปที่เคาน์เตอร์ Reception นะครับ
ด่ากูเละเลย
Reservation คือเคาน์เตอร์สำหรับจองห้องพักนะครับ รับจองห้องพักทางทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ หรือ
ทางเว็บ
ทาง connect ทางไลน์ต่างๆ หรืออะไรเงี้ยนะ ทางแฟกซ์ได้หมดเลย เอกจะเรียนไหมไม่เรียนเชิญข้างนอก
ต่อเลยครับ
เรียนไหม Concierge ก็คือแผนกที่ให้บริการทาง
สอบถาม สอบถาม
ทางอะไร ข้อมูลทางโทรศัพท์เอ้ยไม่ใช่ Concierge คืออะไร ให้ข้อมูลที่
โดยตรง
แขกที่เดินเข้ามาถูกไหมแขกที่อยู่ที่โรงแรมโรงแรมอยู่แล้ว แคชเชียร์ก็คือ อ่าเพราะฉะนั้นอ่ะครูขออีกนิดเดียวนะเราจะมาสรุปแล้วนะว่า ในตำแหน่งของแต่ละตำแหน่งใน front office ถูกปะมันสำคัญ ถ้าคุณไปโรงแรมแล้วถ้าสมมติพนักงานโรงแรมถามคุณน่ะตำแหน่งตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ทำอะไรคุณตอบไม่ได้คุณอายเขาไหม
อาย
อายนะ ไม่อายหรอครูเฟิร์นนะ ไม่อายใช่ไหมไม่ไม่อายใช่ไหมเออ
กลัวไหมล่ะ
เพราะว่าคุณเรียนไม่คุณเรียน front office อยู่แล้วเอ้ยเอกเอาจริงๆคุณเรียน front office อยู่แล้วห้าดาวถูกไหมเออแล้วสมมติว่าคุณตอบไม่ได้เลยว่าเขาทำหน้าที่อะไรถูกป่ะเอออ่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าตำแหน่งอะไรนะครับ มันสำคัญหมด แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกมีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ engineer ถูกไหม engineer ก็คืออะไร
ช่างไฟฟ้า
ช่าง housekeeping คือ
แม่บ้าน
แม่บ้าน florist หรือ flower room คือ
จัดดอกไม้
จัดดอกไม้ ไม่เห็นแล้วปากกาไปแล้ว
แล้วผมเป็นเจ้าของเจ้าของโรงแรมครับพี่
ถ้าเจ้าของโรงแรมใช้คำว่าอะไร
เจ้าของโรงแรม
เจ้าของเราใช้คำว่าอะไร
Owner Owner
ปากกาหมึกหมดทุกวันเนี่ย own อะไร
Owner Owner
owner นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าของโรงแรมเราใช้คำว่า owner นะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเจ้าของเราจะใช้คำว่า owner หมดเลย W O W N E R owner นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าวันนี้สรุปจบเลยเพราะเรามีคาบเดียว วันนี้นะครับเราก็จะเรียนอันนี้เรามาทวนให้ถูกไหมแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นทุกคนไปจำนะ เพราะวันที่คุณไปโรงแรม เขาจะพาคุณไปดูอะไรบ้างหนึ่งแผนกของ front office ถูกปะสอง เอฟ แอนด์ บี คืออะไร
Food and beverage
Food and Beverage สามคือ
อาหารและเครื่องดื่ม
ห้องจัดเลี้ยงใช่ไหมห้องจัดเลี้ยง แต่บางที่เขาจะใช้คำว่าห้องฟังก์ชัน Function room ก็คือห้องจัดเลี้ยงสี่คืออะไร ที่สำคัญเลยห้องพักแต่ละประเภทถูกไหม
ไปกับครู
เออ ห้องพักทีนี้คุณจะรู้ละ ห้องธรรมดา single room standard เป็นยังไงสวีทคือยังไง deluxe คือยังไง แล้วก็ห้องแบบหรูหราเนี้ยคือยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้ เพราะแต่ละราคาไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบแค่นี้แล้วก็ให้เอาแบบฝึกหัดเก่าๆที่คุณยังที่คุณจะทำอะมาขึ้นมาทำ
ขอบคุณ
แต่ดูเป็นคนน่ารักขึ้นมาเชียร์